สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มบาลักดานตำบลหนองไม้สุขาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะเนี่ย เป็นช่วงเช้านะครับ เอารำ กับหัวอาหารมาให้ อนาคตพ่อพันธุ์เจ้าโอโม่ของเรานะครับ อ่า หัวอาหารกิโลหนึ่งนะครับนี่ในนี่ ตองเจ็ดกิโลหนึ่งแล้วก็ห้ำเนี่ยครับเต็มนี่แหละนี่ นี่นะให้ทุกเช้านะครับ ตอนนี้ปรับเปลี่ยนมาเป็นเวลาเช้านะครับ เช้าเย็น ไม่ใช่เป็นเวลาเช้าเป็นเช้าเย็นนะครับ นี่ครอบครัว ภารกิจนะ นี่ ครับนี่นะครับ ผสมกันไปเลยนะครับ เนี่ยนี่ก็จะวนกินเนี่ยนะครับน้ำหนึ่งถังละถังครึ่งนะครับน้ำก็ตักมาแล้ว เอา ชงให้เข้ากันนะครับ อ่ายอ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 ยนี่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  น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าประมาณถังครึ่งนะผมจะให้กินอย่างนี้เช้าเย็นนะครับ ให้ตัวเดียวนะครับให้ตัวเดียวให้เฉพาะ ตัว พ่อพันธุ์ของเรานะเพราะว่า มันรายจ่ายเยอะนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า ลำกระสอบละร้อย หัวอาหารกระ ตองเกต กระสอบละสามร้อยเก้าสิบบาทนะ เดือนหนึ่งก็ใช้สองกระสอบนะครับ อ่ะนี่ เดี๋ยวจะยกให้ขึ้นให้วัวนะครับ ล้างมือก่อน งวกับบับบับอยู่นี่แหละ เรายกให้วัวแล้วนะครับเหลือน้ำเหลือเราเทลงไปเลยนะ ตอนเช้าก็จะได้เฝ้านะครับตอนเช้า เพราะว่ามันสิมีอย่างก็ มีไก่นะ ตอนเช้าก็จะได้เฝ้า เฝ้าไล่ไก่นะนี่เป็นช่วง ภารกิจเช้าเย็นของเรานะครับดูนะครับ กินหมดเหมือนเดิมนะครับกินหมดเหมือนเดิม แต่ว่าก็จะมีลีลานิดหน่อยนะครับ สิบสี่เดือนนะครับ อาหารถึง ก็อ้วนนะครับอาหารก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะว่าเป็นหญ้านะครับ อาหารก็ลำหัวอาหาร หญ้ากล้วยอะไรพวกนี้ที่มาทดแทนได้นะครับ มุดน้ำกินเลยนะครับเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหัดให้วัวยังไงนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะหัดให้ยังไงนะครับวัว ลักษณะการกินของวัวนะครับ ไม่ไม่ใช่การทรมานนะครับหมายถึงว่าการ ให้กินนี่แหละ เหมือนกับการให้น้ำไปในตัวนะครับ เนี่ยงัวมันมักกินแล้วมันมักหย่ำนะครับหย่ำคายหย่ำคายนะ อืมแล้วสิดูดกินน้ำเองนะครับจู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 บมึงเห็นนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูแปลงหญ้าแล้วจะไปเตรียม เตรียมอ่าโซลาร์เซลล์นะครับ ไก่ไก่เริ่มมาแล้ว หนีเด้อไก่หนีเด้อ ถ้าเป็นเลี้ยงแบบฉบับพ่อแม่เราสมัยแต่ก่อนนะ ก็จะเป็นมุดน้ำกินเลยนะครับไก่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวสิจับขายอยู่ไก่มัน ลดจำนวนประชากรตัวผู้ ซื้อซื้อซื้อซุ่มมาแล้วก็จะจับ ตัวผู้ออกนะครับ นะ วันนี้ก็ชมเจ้าโอโม่กิน ลำไปก่อนนะครับ แก๊งไก่ก็มาแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปให้ตัวอีกแม่ลูกอ่อนอีกอยู่นะครับ ต้องได้ไปเอา เอาลำก่อน อีกตัวหนึ่งไม่ได้ให้หัวอาหารนะครับ ให้เฉพาะลำ นะน่าจะกินได้แล้วปะไปเตรียมลำก่อนนะครับขออนุญาตไปเตรียมลำให้อีกแม่หนึ่งก่อน หลังจากที่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำแล้วก็มาเอาลำลงรถนะครับเมื่อวานซื้อมาสองกระสอบนะกระสอบละร้อยนะไม่ได้ชั่งกิโลนะครับว่า กี่กิโลนะครับ สอบละหนึ่งร้อยบาทซื้อมารอบละสองกระสอบนะครับ รถเข็นเหรอเราจะไปเก็บนะครับเราก็จะพา ลงไปดูแปลงหญ้าต่อนะครับ หลังจากเก็บลำเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดน้ำไว้เมื่อกี้ ต้องได้ไปปิดน้ำไว้นะครับ ไม่งั้นล้นทิ้ง เราจะพา เดินไปดู แปลงหญ้าแปลงข้าวโพดของเรานะครับ เปิดรีไว้นะครับนี่สอบอ่าปุ๋ยนะครับ ฝุ่นนี่ก็สอบฝุ่นฟรีไซส์ นี่ก็กองฝุ่นนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เอาไปใส่เฉยๆเราไม่มีเวลานะครับ ผมมีเครื่องทุนแรงนะครับ เราไม่มีเครื่องทุนแรงนี่ เจ้าโอโมก็กินเรียบร้อยแล้ว เกียงแชะนะครับ น้ำหลายๆนะกินเกียงแชะแล้ว เดินลงมาข้างหลังบ้านก็ เป็นที่นาเรานะครับที่นา ที่นาแปลงนี้ก็เอาไว้ ปลูกอาหารสัตว์หลังหลังนานะครับ หลังทำนาแปลงนี้ก็จะใช้ประโยชน์ ทำเป็นเกษตรหลังนา อ่ะนี่คือแปลงข้าวโพดที่เราถ่ายนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็กินหมดไปแล้ว เป็น แปลงที่เราเอาไว้ปลูกพืชอาหารสัตว์หลังนานะครับว่าว่าสิเป็นข้าวโพดหรือว่าจังไหนนะครับปลูกข้าวโพดมาตลอดสองปีสามปีแล้วนะครับแต่ว่าปลูกไม่เยอะนะเนี่ยปลูกบางทีก็ปลูกสองไร่บางทีก็ปลูกหนึ่งไร่อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยปลูก แต่ว่าปีนี้ จะหว่านอีกนะครับหลังจากฝนตกไปก็ไม่ชุ่มเท่าไหร่แล้วก็ จะไถหว่านอีกนะครับพี่ชายจะไถหว่านข้าวโพดอีกนะครับเพราะว่าเมล็ดข้าวโพดเหลือเยอะนะครับเหลือเยอะอยู่ พาชมเดี๋ยวผมพาเดินลัดไปตรงนี้นะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่า เรายังหาพืชที่มันตอบโจทย์กับ แปลงนาของเฮาอะไรเนาะเนี่ยแปลงนาแปลงนี้นะครับ พื้นที่ปลูกมีทั้งหมดเจ็ดไร่นะเนี่ย ที่เป็นไฮนาเลยเนี่ยครับเจ็ดไร่เลยนะครับเนี่ย ปลูกข้าวโพดได้เจ็ดไร่เนี่ยโอ้ ซับไว้ให้งัวกินเนี่ยรอดนะครับรอดแต่ว่า มันทำไม่ได้นะมันติดปัญหาหลายอย่างนะครับไม่ว่าไม่ใช่ว่า จังไดเนาะไทย ก็เหมือนกับที่เคยบอกแล้วครับให้คำตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงไม่ทำนะ หลายขั้นตอนที่กันเนาะครับหลายขั้นตอนแบบอย่างเขาคือบ่เฮ็ด เนาะ ซึ่งที่จริงมันทำได้นะ แต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เราใช้โซลาร์เซลล์นะครับเราดูก่อนนะครับโซลาร์เซลล์ที่เราใช้อ่ะมัน มันตอบโจทย์ดีไหมมันให้น้ำดีไหมอ่า มันเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อย่างสี่เนาะครับเขาต้องเบิ่งก่อนนะครับนี่นี่ พวกนี้แปลง ผมว่าน่าจะเป็นปลูกข้าวโพดแหละแต่ว่าดูเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ เอ่อที่ผมสวีทจัมโบ้ที่ผมพูดไปนะสวีทจัมโบ้ผมก็ว่ามัน มัน ถามว่ามันตัดได้หลายรอบไหมมันก็ได้หลายรอบอยู่นะแต่ว่ารอบสองรอบสามไปมันก็ ผลผลิตลดลงนะผมก็ว่า สู้ข้าวโพดก็น่าจะน่าน่าน่าจะไม่ได้นะแต่ว่าผมยังไม่เคยปลูกนะแต่ว่าอันนี้คือความคิด ตามที่ศึกษาดูนะครับ ข้าวโพดก็ไถแล้วก็หว่านใหม่นะครับอีกอย่างหนึ่งก็เมล็ดข้าวโพดน่าจะถูกกว่า เมล็ด เมล็ดอ่าหญ้าสวีทจัมโบ้นะแต่ว่าข้าวโพดมันได้ปลูกหลายรอบไงครับอ่า สวีทจัมโบ้สมมุติว่า สมมุติว่ากิโลละห้าสิบบาทเออ เมล็ดข้าวโพดกิโลละ ยี่สิบบาท ได้หว่านสองรอบข้ามถนนมาก็นี่นะครับเป็นแปลงหญ้าของเรา เนี่ยผมก็เลยบอกว่าเนี่ยพื้นที่ของเรามันเหมาะสำหรับการ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับทำปศุสัตว์ทำเกษตรนะครับมันเหมาะหนึ่งไม่ไกลชุมชนบ่ไกลบ้านนะครับ บ่ไกลบ้าน ก็เริ่มช่วงเช้าแล้วนะครับเนี่ยแดดก็เริ่มขึ้นแล้วเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับฝนตกลิน ไป เข้าไปข้างในนี่โดยการหลอดที่เขาเนาะเมื่อวานกับพาหลอดหลังติดนะอึ๊บ อ่ะติดอีกแล้วไป เสือทุกตัวนี่มีห้อยฟุ้ยข้างหลังไว้แล้วนะครับเพราะว่าหลอด หลอดลวดน้ำบ่พลาดนะครับ สังเกตได้เลยซุ่มหลอดลวดน้ำเนี่ยเสือข้างหลังจะฟุ้ยจะไปสุดตัวนะครับเพราะว่าเสียไส้เสียเหตุงานนะครับ นี่ เข้ามาข้างในแล้วน้ำต้นทุนของเรานะครับที่บ่อบ่อเรากักตุนน้ำไว้นะครับ หน่อกล้วยก็เริ่มแตกออกมาแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ผลผลิตนะหลังจากที่มีน้ำนะครับ เดี๋ยวก็ออกปีแล้วเนอะ อันนั้นออกเครือแล้วนะครับ ได้น้ำก็เขาเรียกว่าอะไรนะ หน่วยกสิอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็นี่ น้ำที่เราเอาใส่นะครับใส่วันอาทิตย์นะครับ น้ำก็ยังท่วมอยู่เหมือนเดิมนะครับ จนผม จนผมเอะใจว่าเฮ้ยมัน มันหัวออกมาบ่วะประมาณนี้นะมันรั่วออกไปหรือเปล่าแต่ไม่ไม่รั่วนะไม่รั่ว ดูแล้วไม่รั่วนะ มันแค่ มีความชุ่มชื้นอยู่ในดินอยู่แล้วมันเลยไม่แห้ง แห้งยากนี่ ใส่นี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ปุ๋ยใส่ยังไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นท่อระบายน้ำของเรานะครับ ถ้าเอาน้ำลงแปลงนี้ก็เปิดท่อได้เลยไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องได้สูบเนาะก็เป็นการประหยัด ประหยัดไปในตัว เนี่ยพวกข้างบนก็ว่าจะทำอย่างนั้นนะครับเนี่ยพวกอ่า แปลงหญ้าข้างบนเนี่ยว่าสิให้มันไหลย้อนขึ้นไปนะครับแต่ว่ามันไหลบ่ได้เนาะเพราะว่ามันมัน เพียงแอวพี่เนาะครับมันเขาเรียกว่าอะไรดูนะครับดูความต่างระดับเนาะนี่สายมือนี่ข้างบนนี่แปลงนี้คือแปลงล่างดูนะครับ ดูความต่างระดับนะครับสายตาวัดเลยนะครับเดี๋ยว บักย่างหักเลยเนาะครับผมคิดยังไงบูผมมาลอกออกเนาะที่จริงไม่น่าจะลอกนะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีโครงการว่าจะ ว่าจะปลูกหญ้าไงครับตอนนั้นนะเฮ็ดนาทำนามันต้องได้ลอกหน้าดินออกเพราะว่าทำ ลอกหน้าดินออกทำนะครับ ผมลงมาดูแปลงหญ้าก่อนนะว่าผมผมว่าผมจะเอาน้ำลงแปลงนี้อีกนะครับนี่ นี่ ผมว่าผมจะเอาน้ำลงแปลงนี้ ขออนุญาตเดินดูก่อน ฮะพูดถึงแปลงเมื่อกี้ตอนที่ผม ตอนที่ผมลอกกับผมว่าผมสิเฮ็ดนาเนาะผมบ่ได้ว่าสิเฮ็ด แปลงหญ้าเนาะก็เลยลอกเอาไว้ พอลอกแล้ว หน้าฝนเนาะมันก็ไม่ค่อยได้ไอ้นี่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าเรามาอาศัยตรงหน้าแล้งนะครับเนี่ย หน้าแล้งดีเลยนะครับเนี่ยปลูกหญ้าเนี่ยให้น้ำที่แบบว่าให้น้ำให้ปุ๋ยได้เต็มที่นะ ให้น้ำให้ปุ๋ยได้เต็มที่มาเดินสำรวจแปลงก่อนนะครับว่าเราจะให้น้ำยังไงนะครับ มีความชุ่มชื้นอยู่ครับชุ่มชื้นอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับเนี่ย ว่าจะต่อ ว่าจะต่อปลายสายมาไว้ตรงนี้นะ จะใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะ โซลาร์เซลล์ต่อมาก็เดินท่อมาตรงนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะเอาลงแปลงนี้เพราะว่าต่อง่ายๆแต่ว่าแปลงนี้ให้รอให้พี่ชายตัดหญ้าไปให้วัวตรงนี้ก่อนนะครับ ให้พี่ชายตัดหญ้าไปให้วัวตรงนี้ก่อน ว่าจะไม่สูบใส่ ว่าสิบ่สูบใส่นะครับ หรือสิสูบใส่ดี ยังหาคำตอบมาจากของว่าท่านใดนะครับเนี่ย น้ำลดอัดอัดน้ำน้ำลดอัดน้ำเลยนะครับนี่ นี่แปลงนี้ที่พี่ชายตัดออกไปเมื่อวานนี้นะครับ เราจะให้พี่ชายเล็มเล็มส่วนนี้แหละเนี่ย พ่อใดก็ให้งัวกินมือนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นๆค่อยไปเล็มใหม่ ทีมงานนะครับ แปลงนี้ก็เนี่ยกำลังเริ่มแห้งไปแล้ว อาศัยแห้งสองวันสามวันพอแล้วครับ ให้พี่ชาย แปลงนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่า ปั๊มโซลาร์เซลล์มันจะใช้ได้ไหม จะต่อลงแปลงนี้เลยได้บ่ ถ้าต่อลงบ่ได้ก็สิได้สูบเอาแล้วครับสี่ชั่วโมงเนาะ สูบสี่ห้าชั่วโมงได้เลยนะแล้วปล่อยคืนพรุ่งนี้เช้าปล่อยคืน เอออย่างนี้ก็ได้นะ แต่ติดอยู่ที่มัน ยังไม่รู้ว่าไฟของเราตอนนี้มันอยู่เท่าไหร่นะครับ คือตอนนี้ รอค่าไฟก่อนนะครับว่าเดือนมันตกเดือนละเท่าไหร่ คือถ้ามันตกเดือนละสองพันสามพันเนี่ยก็จะไม่ทำนะครับ จะจะไม่ใช่ไม่ทำนะจะทำระบบอื่นนะครับทำเป็นระบบอื่นให้มันประหยัดกว่านี้นะครับเอาเงินสองสามพันไป ไปซื้อปุ๋ยดีกว่ามาหว่านหญ้าหญ้านะครับซื้ออาหารข้นมาให้วัวดีกว่านะครับนี่ ดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าผมเอาลงตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยถ้าผมเอาลงแปลงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไปถึงตรงนู้นหรือเปล่านะครับหนึ่งวันนะ หนึ่งวัน หนึ่งวันยังไงก็ไปไม่ถึงนะครับ ว่าจะเชื่อมใส่ตรงนี้ท่อใส่ตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับ ไปเตรียมตัวก่อน ก็ต่อเชื่อมท่อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ น้ำก็เริ่มไหลน้อยๆนะครับนี่ ไฟยังไม่เสถียรนะครับ ไหลลิดๆๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวสิได้ย่างกลับมาเบิ่งอีกนะครับ ไป ตอนได้ไปจำ เปลี่ยนท่อมาฝั่งนี้แล้วนะครับนี่ จะได้กลับมาเช็คเนี่ยครับจุดว่าท่อมีตรงไหนรั่วหรือเปล่านะครับเนี่ย ย่อยตรงนี้แล้วนะครับเนี่ย นิดหน่อย จำท่อตรงนี้ได้แล้วเดี๋ยวไปต้องได้ไปขนท่อมาตรงนี้อีกนะครับ ท่อตรงนี้นี่วางไว้ตลอดเลยนะครับเนี่ยท่อ เพื่อความสะดวกนะครับเพื่อความสะดวก ดูก่อนว่าเราจะต่อไปได้ถึง ยังไงนะครับ เราสิสามารถต่อ ไปได้ฮอดปลายแปลงบ่นะครับ มันก็ต้องต้องได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า อ่า เป็นปกติแล้ว แปดชั่วโมงนะตีไว้แปดชั่วโมง ตีไว้ว่าน้ำน้ำน่าจะไหลแปดชั่วโมง ช่วยนะครับ น้ำยังไหลมาไม่ถึงนะครับเดี๋ยว ปลายสายยังไม่ไหลนะครับเดี๋ยวเตรียมท่อก่อน นี่นะครับ ครับเชื่อมต่อแล้วนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับก็ได้เท่าที่ได้นะครับ ก็ลด ลดไปเลย ดีกว่า ยังไม่ทำอะไรนะครับ ขนท่อต่อกันครับ เอา กุกกุกกักกัก ต่อมาแล้วนะครับแต่น้ำไม่ขึ้นนะเพราะว่าไม่มีแดด ว่าจะรอดูอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะได้ดูไหมนะครับ รอเช็คนะครับเช็คว่าน้ำมัน น้ำมันสิแตกออกก่อนส่วนสิมาหอดปลายท่อบ่นะครับ มันจะ ออกก่อนมาถึงปลายสายหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวต่อท่อก่อนนะครับ เชื่อมเรียบร้อยครับให้อยู่ทรงนี้นะครับนี่ ทรงนี้แหละ น้ำก็น่าจะ ไม่น่าทำอะไรให้มันหลุดได้นะครับถ้าน้ำมาเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ แดดเริ่มออกแล้ว <coughs> ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ต้อง ต้องได้เดินไปเช็คนะครับเดินไปเช็ค ท่อนะครับแต่ว่า ว่ามีตรงรั่วไหมนะครับท่อเนี่ยต่อหมดมาหมดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เช็คว่า มันมีตรงรั่วตรงไหนหรือเปล่านะครับตอนนี้ ตอนนี้แดดก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นไม้ก็เริ่มบังแดดแล้วนะครับต้นยูคาเนาะ น่าจะเริ่มบังแดดแล้ว แต่ก็ยังไม่อยู่ในช่วงบังเท่าไหร่ อยู่ในระนาบเดียวกันได้อยู่นะครับ น่าจะมาแล้วมาแล้วยัง ยังนะครับ ครึ้มนะครับเพราะว่าเมื่อวานฝนตกลิ้นไปครึ้ม เก็บท่อดีกว่าตากแดดไว้แล้วกรอบแล้วแห้งไปนะครับ กองท่อกองปุ๋ยนะครับ ทั้งหมดนี้มีแต่เงินลงทุนทั้งนั้นนะครับ จะปล่อยไว้แปลงนี้ น่าจะได้สามวันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะปล่อยไว้เลย น้ำไหลไม่แรงนะไป ไม่ได้ดูแล้วครับเอาแค่นี้แหละ ปล่อยไว้เลย มันบ่ไหลไปใส่แล้วครับไหลลงนี่ละ มันมันแตกมันก็ไหลลงแถวนี้ให้เก่าแล้วครับ นี่อันนี้คือเกินเขาเรียกว่าอะไรนะเกินความควบคุมของเรานะครับ โซลาร์เซลล์ เกินความควบคุมของเราเป็นปั๊มหนึ่งแรงนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งแรงยี่ห้อโจไดนะครับสองระบบนะครับ เป็นไฮบริดสองระบบใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้ไฟฟ้าก็ได้นะครับ อยากจะดูดไฟฟ้าก็ได้นะครับวันนี้ กด ซับสวิตช์เปลี่ยนเป็นสูบไฟฟ้าได้เลยนะครับ สูบทดลองดูก่อนก็ได้ แต่ว่า ไม่ได้ทำนะครับ นะ แดดออกแล้วก็บดนะครับ ก็มาดูเช็คเฉยๆนะครับว่าน่าจะโอเคแล้ว ไม่มีปัญหาแล้ว ไหลก็ไหลพอไหลก็ไหลลงหนีก็แล้วครับมันมันแตกอยู่ตรงไหนมันมันหัวอยู่ตรงไหนก็มันก็ไหลลงแถวนี้ก็แล้วครับ เช็คข้อต่อเฉยๆนะครับ น้ำไม่น่าจะมีแรงดันเยอะขนาดถึงทำข้อต่อแตกนะ แต่ว่าตรงนี้มัน ต่อกันหน่อยเนาะ ฟังเสียงก่อนนะครับ ปั๊มก็ทำรอบเบาๆนะครับ ที่ผมอยากรู้คือผมอยากรู้ตรงนี้นะครับนี่ ผมอยากดูตรงนี้เฉยๆนะครับ ว่ามันหัวมันอย่างบองสิเนาะ ปั๊มก็ทำงานแล้วนะครับ ไม่ได้ทำงานนะ อี แปด อยู่นะครับนี่ ไปไปโอเคครับผม จะรอดูอยู่ตรงนี้นะ <coughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ